นี่นะวะเอ่อประมาณยื như ถึงคือเน็อตปึ๊บประมาณบิดบิดหัวบิดหัวอ๋อเออบลอันนี้เมื่อนีนก็ที่ได้ กบไม่ไหวเนาะกบไม่ไหวอย่างเดียวคือสิบเรืออยู่ไหมเนาะหลายครับก็ได้เนาะเพราะว่าย่อเฮือนเจ้ามืออื่นหาคนดเดอ้อเอเนวกินเดี๋ยวว่าจันทร์สิซื้อมาให้อ่าสิเอาเป็นพวกอาหารเสร็จฤทธูน้ำนากาอาหารดิบน้ำเนาะมาเห็ดมาเห็ดมาเห็ดเอาน้ำเออเจ้าท่นนัดเห็ดยังแนวกิน เนี่ยอะไรก็ได้บ่ปลาได้บ่ปลาเอาปลาก็ได้เนาะเอาปลามาต้มเนาะทางเมยคิมเมยผู้ที่จะเฮ็ดเฮือนให้เจ้านี่แหละเนาะเพิ่นผากอันนี้มาให้นี่ <c oughs> บอจันท์ซื้อเพิ่นผากให้ว่าจันท์ซื้ออ,อันสุดนอนไอ้บมเมนตสุดนอนสุดคุ้มท้องเนาะเออเอาอันนี้พี่เลี้ยงเลย เออลองลองลองเปลี่ยนมึงโย่ลองเปลี่ยนมึงโย่ลองเข่าเปลี่ยนมึงข้างในให้แล้วก็ซื้อเสื้อในมาอีกเนาะอ่ะเออสามอันเลยพี่น้องเลยเนาะให้เจ้าเปลี่ยนมีทั้งสีครีมสีชมพูสีโอรสเนาะเด้อวตัวเราเป็นสุดเลสสุดกระโปรงนี่แหละพี่น้องเลยเพราะว่าบอจันหาเลาะพัดตลาด มูมีสุดคุ้มทองเลยนะเนาะมันบอกคืออยู่ตลาดแถวบ้านของบอจันท้าอยู่แถวบ้านของบอจันหลายๆก็ได้ซื้อมาให้สองสุดหนึ่งลูกสามเนาะนี่นี่นด้อไหมพูกเป็นลักษณะแบบนี้เด้อ่อสาวออนแม่ลูกสามเนาะกะถ้าผู้ใดเนาะเพิ่นอยาก ทักมาดินเป็นมูอยากโทรมาหาเราเยอยากโทรมาดินไว้แอนกะได้พี่น้องไงน้องสาวออนเม่ลูกสามเนา กลับมาทางที่ปัตติณิพี่น้องเลยเนาะทางสร้างเขาได้โอ้พี่น้องเลยขุดขึงเนาะเรียบร้อยแล้วพี่น้องเลยว้าดอเออขุดแต่เสียวคนบ่อน,นี่โอ้โดยโดยโดย,โดยพี่น้องเลยสบายดีอีกรอบหนึ่งเด้อสบายดีเ <laughs> นาะนอนคืนที่สองเนาะ เป็นยังไงขึ้นรับมวนบ่อมือขึ้นนี่รับมว่มือเนาะเมื่อยกับเียกกำงานที่น่องเลยอันนี้ขุดลงเลืกสำใดหน้อสร้างสามสิบโอ้เอาลงดินประมาณสามสิบมันสือบ่อสูงพดทบ่อปุรีเนาะเพราะว่าเขาสิเทพื้นอยู่เนาะเออปุรีท่วมหัวพุรีท่วมหัวเขา เทพื้นทำเพื่อนนองก,กันหัวยองนี่แล้ววะเอ่อประมาณยื้ยือถึงคือเนาะลุบประมาณบิดบิดหัวบิดหัวอ๋อเอ่อบดิบดิตำพอดบอตำเนาะน ดึงดึงหอย่ายนึงความสูงดึงดึงเพื่อนน่องหัยหงอยง่ายนึงสูงกว่าเพื่อนน่องหัยหงอยง่ายนึงเนาะอ่พอดีพอดีแต่เออทางเน่เพื่อนว่าอยากให้สูงแน่เพราะว่าเพผนยังสิเทพื้นให้อีกโย่เพผนว่าพี่น้องเลยอครึ่งจะเศร้าเพผนบ่เฮ็ดแต่ตอนตื่นนอนผลบ่พี่น้องเลยโอ้พราะว่ามันอยากคล้อยทางนั้นแน่เนาะคล้อยทางนั้นก็เลย บ่ไม้คุดลึกทางนั้นเนาะพอดีแม่พันบอกว่าบ่ต้องเทพื้นก็ได้เอาเสาลงได้จังเทเอนเบาเอาเสาเลยก็ได้เอนเอาเสาลงได้เจ้าเตะเจ้ายังให้มันเข่าเข่าแบบแหละลาดเลยสิมินเลยนะเทไปนั่นเลยลอยตัวเออพอมันเทเดี๋ยวเขาจะได้ถ่าอีกเนาะ พอถ่ายมันแข็งอีกอนะไปนั่นนดีนน๋ยวมันเสียเวลาหลายพี่น้องเลยก็เลยให้แบบนี้เลยเนาะเอา้าเป็นอยังเสาคือโบซ้ำกันมาสั่นพี่น้องเลยเพราะว่าระเบียงก็ออกข้างนี่สองเมตรเนาะและกระเบียงทั้งหน้านี่ยสองเมตรพี่น้องเลยเนาะเป็น ปิ้นหนาออกทั้งทางเด้อพี่น้องเด้อเนาะปิ้นหนาไปทั้งทางพุ่นกะถือว่าทิศทิศเหนือเนาะทางพุ่นทิศตะเวนออกพี่น้องเลยทางพุ่นทิศตะเวนตกเสียงใต้เนาะทางพี่ทิศตะเวนตกพี่น้องเลยเนาะอ่ากะหลายคู่หลายคนเพิ่นยังบ่ฮู้ว่าทิศทางอยู่ทางใดน,นะเ <c oughs> ออกะปิ้นไปลักษณะตามชิงไปรอบเนาะ ตามสภาพอากาศเพราะว่าสิปินระเบียงไปทั้งพุนบัดเข่าป่าพุานเนาะเออจ้าจินั่งเออเพราะว่าเขาอยากให้คนทางทางเห็นนะเนาะงา่มือกันแดดแม่นมือกันแดดเนี่ยก็เลยปินไปทางพุทธทำปินมาทางพี่เนี่ยมันสิเห็นแต่ป่าพี่แล้วเนาะเออก็เลยจัดสรรให้นะพี่น้องไอ้ทางวาจัน แม่เพิ่นว่าเอาเบิ่งให้แน่ว่าซั่นเนาะมันอยู่ทางใด้านใดว่าซั่นนะมื้อนี้สิเฮ็ดขั้นตอนใด๋ซะมื้อนี้กบไม้ไว้กบไม้ไว้แหละเพราะว่ามีแต่ย่ออย่างเดียวมื้ออื่นแม่นอือเนาะมีแต่เอาเอาเสาเนาะเสามาวางไว้งน้อยเอาเสาเสามาวางไว้แล้วกเฮาสิเฮ็ดอีหประกอบก่อนบ่จังย่อ งอคอน่อคอนงอขึ้นได้จังเอานั่นใส่งอหลายคนเนาะได้อยู่ดอกเอาไม่ค่ำทั้งทึงทั้งอย่างนั้นอ้บอ้บอ้บเดี๋ยวก็เอาเอียงน็อตใช่พี่น้องเลยสูงกว่าเพื่อนน้องหัวยองอได้หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเพื่อนหลังนี่เนาะเออโอเค ทางไหนแหละทางเจ้าของบ้านเพิ่นเนาะโอ้ขินข้าวแล้วปะอ้ยขินแล้วพีน้าข้าวเศร้าเนาะเอ๋อเนาะพนะี่น้องกราบตะกคร้ระบายไปไปดีรวมปถึพี่น้องเนาะหมู่มเพื่อนกันเมื่อสุขู่สุขคนวันนี้กะเป็นวันพระหัทพี่น้องเลยเนาะ กยังบ่ทันได้กลับบ้านเือเนาะเออถ้ว่าได้ย่อมื้อนี้่แม่นได้กลับอยู่เนาะเดี๋ยวบ่ทันครับเนาะอันนี้มื้อนี้ก็สิได้พบใหมไว้เนาะพบหมไว้อย่างเดียวคือสิเหลืออยู่หม่เนาะหลายครับ ลองเบิังเออเนาะพี่เราเลยแบบว้าต่อพอไมมนี่ยิบใช้ได้ตามสบายเลยเพราะว่ามีแต่อันงามๆเนาะไมมมีแต่ไมไมแบบได้แบบเลยแหละพี่น้องเยเนาะจัดสรรให้เพิ่นแบบว่าอย่างแบบสร้างเฮ็ดกันแบบ เฮ็ดง่ายนะพี่น้องบ่ต้องติดบ่ต้องต่อหลายนี่เออไม่งามเกิเฮ็ดเฮือนงามถ้าสร้างเฮ็ดบ่งามก็บ่งามคือเก่าเนาะอ้ยพี่น้องเลยเอาเนาะโอเคเดี๋ยวเอาของอยู่ของกินไปฝากไว้ก่อนซื้อแนี่กินมาให้สร้างมื้อนี้พี่น้องเลยพวกขึ้นอยู่บ่อันนาโนงอ้อนมีพวกบ่ บ่มีเนาะเอ้อเฮ็ดอีหยังอยู่นี่ปอกมันอ่าโตปอกหน่อไม้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะสดีป้าลุงเพิ่นแนสเอ้พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยเอาโอ้เจ้าไปหาเองบ่ดอยรทานี้อ๋ออห่อไม้สดๆเลยเนาะโอ้พี่น้องเอ้ยมื้ออื่นพ่นแหละสิมือว่า อันนั้นก็พี่น้องเยเนาะโบไปก็ย่าโบหาให้ก็ย่าดอกเนาะเดี๋ยวสิสร้างน้ำคนอื่นก็ได้เนาะยันน้องเมือยันสะอ้อนเมือพี่น้องเยเนาะเมื่อเอียงเรียบร้อยแหละคำแหละสิเมื่อนะเนี่ยเพราะว่าต้องเห็ดนี้อยู่ในกินมื่ออื่นเราต้องไปก็ได้เนาะ ว่ายอ่อเฮือนเจ้ามืออื่นหาคนดเดอ้อ mm. เน้กินเดี๋ยวว่าจันทร์ีซื้อมาให้ออาส้เอาเป็นพวกอาหารเสร็จทธูน้ำนากะอาหารดิบน้ำเนาะมาเห็ดมาเห็ดมาเห็ดเอาน้ำ mm. เออเจ้าถนัดเห็ดยังแนวกิน mm. เนี่ยอะไรก็ได้บ่ mm. ปลาได้บ่ปลา mm. เอาปลาก็ได้นาอ mm. เอาปลามาต้มเนาะ mm. มามาเห็ดนี่ได้กินปลา กานเฮาวเนี่ยมากินลาบเลยลาบเอาย่านมันหึงดิเนาะเพื่อสิลาบเพื่อสิผักปอกๆแปลกๆอีกเนาะมีแต่เห็ดต้มแกงเอาก็ได้เนาะเอาเอาหน่อยพังเสียงเพิ่่นนกอพี่น้องเลยอ๊บใส่เป็นนี่ได้เป็นนี่ได้ใส่อ่าเสื้อในเฮาสบายใส่สบายบัดนี้เนาะบ่ต้องย่านใครเห็นเลยพี่น้องเลย พาสร้างคนกินเขากับอ <ơ> ็ย <Mush room, S 3> ังมือเศร้าเศ้าเนี่ยทั่เฮาซื้อยังซื้อซื้อฮันแต่ตลาดนั้นโอ้ซื้อยังซื้อยังมาใหกคนกินมื้อนี้ซื้อจักจะเอิญยังเด้อเฮาเฮาเอิ้นเด้ออันเป็นแบบใดเป็นใหญ่ๆเลยใหญ่ๆอม๋อยังน้อบาดนีนพี่น้องเลยเฮาอยากให้ปิ้งบ่โดเพิ่นปิ้งมาบ่ บ่เฮาเฮาต้มเองเป็นหยังเนาะบาดนี้ใหญ่สร้างสร้างเพิ่นเพิ่นเอาหยังให้เจ้ากินมื้อนี้สร้างก็บ่ฮู้พี่น้องเอ้ยอันสาวออนเพิ่นบ่ฮู้ว่าเพิ่นเอาหยังให้เจ้ากินมื้อเช้านี่มีแม่นหยังกมันมนหยัง โอ้เครื่องในโอ้ยพี่น้องไงเครื่องในเนาะเออเอาเครื่องในเครื่องตับเครื่องใสเด้อเด้ยเด้อเอ้าพี่น้องไงเนาะลูกควรจะางควนเลยเออเอาเครื่องในให้ก็เลยมาต้มมาอย่างไรเพิ่นกินเรียบร้อยแล้วเนาะเอาอันนี้ยักษ์เงียงมุกปลากับปิ้งเนาะปิ้งเครื่อง ปิ้งตับปิ้งอ่าปิ้งหมูพี่น้องเนาะซื้อมาให้อ่าสร้างเพิ่นอีกเนาะเอาไว้ให้สร้างเพิ่นกินตอนเที่ยงเนาะ<ด>เอาับไว้จ้าเอพี่น้องเอ้หอยไว้สูงเด้อเดี๋ยวยนกินพี่พน้องเอ้ยเบิ่งอยู่หัน่นหมูหัวเจ้าเฮ็ดหันน่นเนาะอาโต เพื่อนนี่เห็ดเป็นบดได้ที่ราไงแต่ว่าเพื่อนบบฮู้จ้าเห็ดว่าสิเห็ดยังซื่อๆเนาะเออว่าจะสังเกตเห็นเพื่อนเขาบอกให้เพื่อนเห็ดยังนี่เพื่อนเห็ดได้บดเนาะเออแต่บางที่เพื่อนอาจจะบบโบฮู้ว่าสีเห็ดเอียงนะเนาะถ้าเพื่อนเขาบอกเพื่อนแต่เพื่อนจะเห็ดได้เลยนี่พีเราไงปุ๊บปั๊บเลยเนาะเอาโมนี้ทางเมร คิมเม่ผู้ที่จะเฮ็ดเฮือนให้เจ้านี่แหละเนาะเ <ador. S 1> พิ่นภาคอันนี้มาให้นี่ว่าจาันซื้อเพิ่นภาคให้ว่าจาันซื้ออันสุดนอนเด้อไอโมเมนต์สุดนอนสุดคุ้มท้องเนาะเออเอาอันนี้พี่เล่าไงเอลอลองลองลองเปลี่ยนมึงโย่ลองเปลี่ยนมึงโย่ลองเข่าเปลี่ยนมึงมข้างในให้แล้วกว็ซื้อซื้อในมาอีกอเนาะอ่ะ สามอันเลยพี่น้องเลยเนาะให้เจ้าเปลี่ยนมีทั้งสีครีมสีชมพูสีโอรสเนาะเจ้าเออเห็นซื้อมาให้อันเดียวเมื่อวานนี่ยันบาดเจ้าตบเจ้าสักมันเนาะยันบมมีอันเปลี่ยนพี่น้องเลยมีแต่สีงามๆบาดนี้เออได้กับตัวนี้กับเสื้อคือกันเสื้อคุ้มเนาะ แต่ว่าเปลี่ยนตัวนี้ให้วจัเบิ่งแน่เนาะอ่ะอันนี้ก็เอาไว้เด้ออญาตเด้อเฮาเอาให้ลูกเฮาหานให้ลูกด้ๆๆเอาเอาให้เพิ่นกินก่อนก็ได้เนาะไสอสิังไงเนาะอซื้อลบาดนี้เนาะยมันคือเอาเพิ่นใส่ส่งมันขายาวทั้งลุม้ส่งแบบขาครึ่งคันสั้นๆมีบ่บ่ มมรมีม่อ้ยพี่น้องไงเนะเป็นจังไหเป็นจังไหน,น,ง,ไหนงามอยู่บ่มักอยู่บอ่อ,อักโอ้โหพ้อเราเป็นสุดเลดส,สุดกระโปงนี่แหละพี่น้องเลยเพราะว่าบอจันทร์หาโลตลาดหมูมีสุดคุ้มทองเลยนะเนาะมันบอกคืออยู่ตลาดแถวบ้านของบอจันทร์อยู่แถวบ้านของบอจันทร์หลายก็เลยซื้อมาให้สองสุดหนึ่งเนาะไว้เปลี่ยนกันใช่เด้อ <The. S 1> นี่สามสุดแล้วเนาะของบาบุลเราให้สชุดหนึ่งบาจันซื้อมาเมื่อนี้สองเด้อ <The. S 1> เดี๋ยวขึ้นมารอบหน้าซื้ซอมาฝากใหม่อีกเ <The. S 1> เพราะว่ามันบ่คอยมีเนาะอยู่ตลาดเซปโปนี่บ่คอยมีพี่น้องไงนี่กะได้อยู่เนาะโอ้ยยังลืมมันหนึ่งลืมเข็มคัดนี่เด้อเอเข็มคัดอันเราคัดทองเจ้านี่พี่น้องไงเพราะว่าทางฝังไทยหรือว,ว่าพังทาง,ทาง บ้านของปาชญนี่พื่นทือเนาะถ้าห้าท่องนี่ห้าต้องเอาเข็มคัดนิบเสนีไว้กันกันสิ่งที่บุดีนะเนาะเออคัดไว้พี่น้องไง้ลูกจังแข็งแห้งเพิ่นวาเนาะ,ะงามอยู่ด้พี่น้องไ้นี่เนาะแต่ว่ายังมันมันยังเป็นสงอยู่ครึ่งหนึงน่งเนาะโอยพี่น้องไงงามงามงามท่องก็เริ่มหง่ออกแต่ละมือบบดที่นี่เนาะเอาเอานังลูกก่อนเนาะ เอาพี่น้องเลยโอเคแนี่เพิ่นฝากให้ซื้อมาให้เนาะเอาแล้วก็โทรศัพท์ได้เรียบร้อยแล้วก็จันตั้งให้เองเลยพี่น้องเลยเนาะเป็นนีเดอร์พี่นอออ้องเ้อะใส่ก้อลองเอนี่ <No. S 2> <The. S 1> เนาะเห็นรูปเจ้า <The. S 1> เลยบึเนี้าดิเห็นชื่อเพชรของเจ้าเองเลยเนาะทางปรจันตั้งให้เป็นซื่อน้องออนสาวออนแม่ on. So on. <The. S 1> ลูกสามเนาะนี่นี่ยังไงรูปเป็นลักษณะแบบนี้เด้อเออสาวออนแม่ uh, so ลูกสามเนาะกะถ้าผู้ใดเนาะเพิ่น อย,อยากทักมาดินเป็นโมู่อยากโทรมาหาเรายอยากโทรมาดินไว้แอนกะได้พี่น้องเอ้ยน้องสาวออนแม่ลูก3เนาะบ่จันตั้งให้เป็นภาษาไทยเด้อพี่น้องเด้อเนาะสาวออนแม่ลูก3นี่เนาะเบิง่งอยู่ของเจ้าเด้อมกักบ,บ่ฮ<า> <laughs> <laughs> ูนี่มักเอ่อเก็บไว้เนาะเวลาบ่ให้ลูกถือดินเนาะย่านมันย่าน,น,นมันแตกย่ามันเีย เจ้าป้าไม่มองสูงๆต่เพิ่นกระดินบม่ได้หรอกเอาใสเป็นการเป็นงานเด้อเอาไว้ครับสายแม่ใจดีเพิ่อนเดี๋ยวสืเอาเพชรเจ้าให้แม่เพิ่อนเออเท่ากรดินน้ำมาเลยเด้อเอาเก็บไว้ซื้อสาวออนเม่ลูกสามเด้อพี่น้องเด้อเออเอาเอาโอเค เออไปอุ้มๆไปเอาเพื่อนไปเอ็นกินข้าวก็ได้ปะเอ็เอากินข้าวซะโอ้ลูกเป็นอแอบแอบแน่พี่น้องเลยมึงเนาะเนาะกะบอ่าจักจะถือโอ้สืกใจแม่เพื่อน่รือว่าจัะใดแล้วพี่น้องไงว่าแจนซื้ออ่ากระโปรง เนาะมันบ่ค่อยมีแบบรวมๆตัวนี้นะเนาะหาหนี้หาบุกตลาดอะไรพี่น้องอะไรนี่พอได้แต่ซัมเน่เนาะก็ได้อยู่มันกลับมาได้ฮัทท่องเพิ่นปันใดนะก็พอดีเนาะงามแหละพี่น้องอะไเดี๋ยวมารอบหน้าที่ซื้อขึ้นมาให้ใหม่อีกแล้วกันเนาะอ่ะวันน้จะขอบุญขอบคุณพี่น้องอะไาง เม,ม่คิมเนาะฝากให้ว่าจันซื้อของโยกของกินแล้วก็สื้อเอสื้อคุมมาให้เนาะ<ม>แล้วก็พร้อมทั้งตั้งเฟสให้น้องเฟอนเดอร์พี่น้องเลยเนะาะสาออนเมลูกสามเนาะว่าจันตั้งให้เรียบร้อยแล้วเนะ<ม>าะสมัครหรือว่าทักเขามาดินน้ำพึ่นได้ตลอดพี่น้องเงยเนาะ เนาอันนี้ก็ถือว่าเป็นแบบแผนเนาะบ้านโค้งสั่งมาชนซาพี่น้องเลยเนาะนี่คุดเรียบร้อยคึงเรียบร้อยแล้วเนาะมีแต่เมื่ออื่นตอนเศร้าแม่เพันวาอยากให้ย่อช่วงเก้าโมงเนาะเป็นเลขงามมาชนพี่น้องเลยเอา่ามีแต่ฝากให้น้องออนหาขู่หาคนแหละกะ รอเนาะวันเก้าม้งมเีนลงมือนะ <ME> อเ,เออมืออื่นนั่นหาขู่หาคนเดอ้อ <ME> เอหาเฮ <ME> ือนใกล้เฮือนเคียงเจ้าน,นี่แหละ <ME> เนาะเตรียมไว้ประมาณสิบกว่าคนหรือว่าสักคนก็ได้เนาะแล้วแต่เพื่อนสิมาเด้อเนาะประมาณนั่นแหละพี่น้องหลายคนก็ซอยกันมันเป็นเฮือน,นใหญ่ดิเ <ME> นาะมต้องใช่หลายคน <ME> เนาะเออให้ทาบ่าจันก่อนเดอ้อ เพราะว่าเมย์เพิ่นว่าอยากให้ย่ยอช่วงเก้าโมงเก้านาทีเพราะเป็นเลขเก้าเพิ่นว่าเนาะให้จังสิได้เก้านะเก้าหลังไปเรื่อยๆเนาะเออเป็นเลขงามช่วงเป็นโมงเก้าโมงอย่แหละก็มาท่านอยู่ดอกประจันก็นได้ไเพราะว่าเอา่อช่วงเช้าๆแหละมาเนาะเพื่อเตรียมเพื่อ,อยังแต่ประมาณเก้าโมงเป็นเออเลยนะเนาะโอเคหาคนเด้อเงินแดงเด้อเออพี่น้องเไง มีแต่ว่าผ้ากันหนึ่งเข่าหนึ่งน้ำเข่าย,ยังอยู่บ่เพราะออยังน้อย,นอยหนึ่งอ่าพี่ทองไง<อ>เ,เดี๋ยว<อ>สซื้อเข่ามาให้กระสอบหนึ่งก็ได้กันเนาะส่วนคำก่อนเอ๋ซื้อมาให้เพิ่นหนึ่งคนเนาะ,นะเอะ๋จะเอาเงินทั้งแม่พิ่นนี่แหละพี่น้องไงเอ๋แช่บ่กินเข่าบ่เนอะเออพี่น้องไงโอเคโอเคเนาะจั่างใดกับฝากขอบคุณใจแม่พิ่นเนซื้อสุดงามมาให้เมื่อนี้พี่น้องไงเนเา,าเ <laughs> เะ แม่คิมเนอะแม่ผู้ที่เฮ็นเพือนให้เจ้าขอบใจแม่คริมเนมะคริมขอบคุณขอบบุญอุมหนูดูมีห้องมีภาพทั้งห้องดยมดขอบคุณแม่ดยแม่คิมขอให้เทวดาหักแพงเด้อความเจ็บอย่าได้ความใครยามีเด้อบาจันเกิดคือกันเด้อขอให้บาจันไปใสา คนหักคนแทนเด้อว่าจานหนไปใส่มาใส่ในหลอดปลอดภัยในยูดีมีแห้งในดขาดแพรงแห้งท totally> ั้งหมดสกุลประจานเลยคนเก็บยาได้วยสมัยยามีและประจานเลยเยอยซะเถอะเนาะโอเคพี่น้องไอเดียวมาดมหน้าเดี๋ยวสิเอาเข่ามาให้นะเนาะสิเอาเข่าเดี๋ยวสิมีแนวมาเสิร์ฟใหสร้างพคนโยมมือนีพี่น้องไงเนาะทางพี่ใจดีเพิ่นฝาก รางวัลมาให้สร้างอยู่จากซิมี่ยังเดี๋ยวเอาเบิ้งมาส้มกันคลิปหน้าได้กันเนาะคลิปนี้เอาไปทั้งอื่นต่อก่อนสบายดีนะไอ้เสียงเดียวกันไงโอเคเนาะสีเงาเง่อยแท้บ่สีเงาเงาแท้เมื่อยวะ Tak dah ayu no. Ah, tak. เนาะไม่ทุกเส้นทุกอันเพิ่นกบเพิ่นเดาไม่เลยเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะกาใช้เวลาเวลาพอสมควรเนาะเอาทางอื่นจะว่ากันพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ทางวันจันทร์ก็ไปทางอื่นต่อก่อนพี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวไปหาซื้ออุปกรณ์ซื้อเฮซื้อายหรือว่าซื้ออันนั้นมาเตรียมรอถาก่อนเนาะซื้อปูนซื้ออุปกรณ์ต่างๆเลยละพวกวงกบเนาะวงกบ มาก่อนพวกใบประตูนี่เอาเป็นรอบหน้ารอบนี้สิเอาบงกบหรือว่าสิไล่แผนนาลาน้ำที่น้องเลยเพราะว่าอยากให้สร้างเพิ่นมีงานตลอดเนาะบ่อยากให้เพิ่นถ่านะเผื่อสิมาพี่น้องเลยถ้าเป็นก็ได้กับสิซื้อใบาลามาให้เลยเนาะเอาเอาโอเคคลิปหน้าคลิปหนแล้วกันพี่น้องคลิปนี้ก็อ่าขอจบคลิป เที่ยงเช้ามี้ก่อนเนาะขอบคุณขอบคุณทางแม่คิมเนาะเป็นเป็นเจ้าภาพเจ้าประทาสั่งบ้านเชอนซานเหล่านี้ให้เนาะทางน้องอ่อนไปน้องเนาะมือนี่ก็ซื้อเสื้อคุมท้องแล้วก็ซื้อของโยของกินมาให้เรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายมีแต่เพิ่นเตรียมกบ้มไม่เราไม้ถะเนาะอ่ามื้ออื่น ว่ากันไหมพี่น้องมื่อนี้สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะไปเดี๋ยวเบิ้มส้มับคิหนะไป